ครับเดี๋ยวผมจะ ทำการนะฟื้นฟูแบตเหมือนไอ้ตามคลิปเขาทำกันนะครับ ที่เขาเอาต้มน้ำร้อนลวกครับ ผมจะลองดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะวัด แบตดูว่าแต่ละก้อน แต่ละลูกนี่มันมีไฟเท่าไหร่นะครับ รถผม ถ้าจอดไว้ประมาณ3 วัน สตาร์ทไม่ติดเลยครับ ผมคิดว่า แบตมันไม่เก็บไฟครับมันน่าจะหมดอายุแล้วล่ะ จากการที่วัดดูก็ ลูกนี้นะที่ยัง12 โวลต์อยู่ แล้วก็ลูกนี้เหลือ10 โวลต์นะ 10.5 แต่ผมไม่มีเครื่องวัด CCA นะครับ อันนี้อาศัยวัดโวลต์เอาครับ จะมาลองดูแล้วผมก็จะมาล้างดูครับ ว่ามันจะใช้ได้เหมือนที่คลิปเขาทำไหมมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าเหมือนที่เขา พาทำเหมือนเขาโฆษณากันหรือไม่ ผมไปลองดูครับโอเคครับผม ครับเดี๋ยวผมจะ ทำการเทน้ำกรดออกครับ ไม่ใช่น้ำกรดนะนี่ผมเติมน้ำกลั่นครับ ครับเดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดกันนะครับ ล้างให้มันดูใหม่ ครับ น้ำก็ ร้อนแล้วล่ะครับ ไม่ถึงกับเดือดนะครับ พอดีร้อนๆครับ ผมเห็นก็ใช้นี่ครับ น้ำยาล้างห้องน้ำครับ เป็ด โปร เขาบอก เดี๋ยวเอาออกก่อนหม้อนะ ทำทีละหม้อครับ ล้างไป สัก 2-3 ครั้งครับ เอาลงไปทีละช่องนะ ช่องละฝา
ช่องละฝา ขวดนี้จะพอไหมเนี่ยแบตสองลูกนี่ ทำอย่างนี้นะครับสัก3 ครั้งครับ เทน้ำยาล้างห้องน้ำลงไป ช่อง
ละ1ฝา แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนครับ นี่ครับ เทลงไปครับ ให้มันท่วมแผ่นธาตุนะครับ จากนั้นเราก็เขย่าครับ ทำอย่างนี้วนไปสัก 3-4 รอบนะครับ อันนี้เป็น เขย่าเขย่า ระวังน้ำร้อนครับ โอ้โหน้ำดำเลยครับในช่อง ดำจริงนะครับ ไปครับตากแดดครับ เอาละครับ แบตผมก็เลยตากแดดไว้ ครึ่งวันครับตั้งแต่เที่ยงนะครับนี่ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วครับมืดแล้ว เริ่มค่ำแล้ว ผมจะมาเติมน้ำกรดครับ4 ขวดพอหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมจะเอาน้ำกลั่นเติมอีกครับเดี๋ยวผมจะแบ่งกันก่อน อย่างละ2 ขวด พอเท่านี้ครับใส่พอดีขีดนะครับ กะเอาครับ ครับ ผมก็ ต่อ จะชาร์จเป็น24 โวลต์นะครับ ชาร์จ2ลูกพร้อมกันเลย เดี๋ยวมาลองวัดไฟดูครับ2หม้อ รวมกัน ว่าจะมีไฟเท่าไหร่ สลับขั้วอีก ว้าว ตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จมีไฟอยู่ 22.7 ครับ มาครับมาชาร์จกัน นี่ก็ไฟมันก็จะ ประมาณนี้นะครับ 10 แอมป์ ไฟชาร์จเข้า ไม่ต้องเอาแรงมากครับ เดี๋ยวหม้อมันจะเดือด ผมจะชาร์จไว้ทั้งคืนครับ คืนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ได้ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ผมชาร์จทั้งคืนเลยครับเมื่อคืน เรามาลองวัดไฟดูครับ 24 โวลต์ มันก็จะได้ 24.7 ครับ อันนี้ถอดแล้วนะ ถอดหม้อชาร์จแล้วนะ ปิดหม้อชาร์จแล้ว ได้ 24.7 โวลต์ครับ 24.7 โวลต์ เดี๋ยวผมจะถอดครับ ถอดสายไว้ ผมจะทิ้งไว้สัก3 วัน ผมจะ ทิ้งไว้สัก3 วัน แล้วค่อยเอามาใส่รถสตาร์ทดูครับว่ามัน จะยังติดอยู่ไหม แล้วก็มาวัดไฟดูว่า ไฟมันยังเหลือเท่าเดิมไหม ที่วัดดูนี่ ประมาณ 12 โวลต์เนาะ 12.2 12.3 นี่แหละครับ เพราะมันถ้าเอาไปใส่รถตอนนี้มันก็ติดอยู่หรอกครับ เพราะว่าแบตมันยังเต็มอยู่ ลองทิ้งไว้สัก3 วัน สตาร์ทรถ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถแล้วก็จะทิ้งไว้อีกครับ ทิ้งไว้สัก 4-5 วัน สัก 3-4 วัน ดูซิว่า มันจะยัง เก็บไฟอยู่ไหม ไอ้ที่เราทำมาเนี่ย มันใช้ได้จริงไหมเหมือนที่คลิปเขาโฆษณาที่เขาพาทำกันใน YouTube หรือเปล่า เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวรู้ครับ ผมจะมาตัดต่ออยู่ในคลิปเดียวนะครับ คลิปเดียวจบครับ รู้เรื่องครับ รอดูครับ ครับ นี่ก็ ครบกำหนดแล้วครับ 3 วัน ผมตั้งแต่ชาร์จทิ้งไว้วันนั้นก็ กี่วัน 3 วัน 3 วันนี้ครับ 3 คืน วันที่ 4 วันนี้ ว่ามันจะติดไหม โอเคครับ อันนี้ไม่ได้โกหกนะครับ ว่าผมทิ้งไว้จริงๆครับ 3 วัน อยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหม แค่นั้นแหละครับ ทำการทดลองแค่นั้น เดี๋ยวผมจะมาใส่ครับ เอาไปลองดูพี่น้อง มีไฟอยู่ในรถนี่ มันจะติดอยู่บ่เนี่ย โอ้ จบเลยครับ แค่นี้บ่ได้เลยครับ เสียเงินคือเก่าครับ เปลี่ยนแบตใหม่เลย2 ลูก ผมจะเอาไปเทิร์นครับ แบตนี่ ไม่ต้องทดสอบอย่างนี้แล้ว อันนี้ดีแค่มันลงทุนแค่ ไม่เกิน100ครับประมาณ ผม100มีทอน เอา ซื้อแค่น้ำกรดน้ำกัน เฉยๆ แล้วก็เสียเวลาชาร์จแค่นั้นละ ไม่ได้เรื่องเลยครับ โอ้ บ่ติดเลย ถ้าชาร์จแล้ว ชาร์จเสร็จ เอามาติดอ่ะ มันติดเลย มันติดอยู่ เพราะว่า ไฟมันยังเต็มยังนั้นอยู่ แบบนี้ไม่ไหวครับ ไม่เก็บไฟเลยครับ แบตผม ขนาด ชาร์จแล้วทิ้งไว้นะ จบเลยครับ ไม่ได้ครับ ถ้ามันแผ่นมันขาดอะไร แผ่นธาตุมันขาดแล้วก็ มันไม่น่าจะใช้ได้แล้วครับ มันก็หมดอายุแล้วล่ะครับ อู้ หม้อไหนวะ หม้อผมเปลี่ยนใหม่ หม้อนี้หรือเปล่าวะ สองปี หม้อนี้ หม้อเดิมไปเทิร์นเอาได้3 ปี มันก็ คุ้มอยู่แล้วครับ 2-3 ปีแล้วครับ แต่การทดลองอย่างนี้ผมว่า <laughs> ไม่ผ่าน หรือว่ามันอยู่ที่สภาพแบตด้วยครับ แบตแต่ละลูกก็ อาจจะไม่เหมือนกันนะ ความสมบูรณ์ของมันอะ ถ้าเอาไปกระตุ้นนี่ไม่รู้ว่า เขาไปกระตุ้นยังไง มันมีเครื่องกระตุ้นบ่ พี่น้อง ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยเด้อ ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ นี่ผมทำตามคลิปใน YouTube ครับ ไม่ได้เรื่องครับ สำหรับผม จากการทดลองใช้งานจริง ทิ้งไว้ ส่วนมากเห็นในคลิปก็คือชาร์จแล้วเอามาใช้ไฟไง ไม่ได้ทิ้งไว้เหมือนผมไง ทิ้งแบตไว้อะ ไม่ต้องเอามาใช้ไง เอาอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากครับ ยาวนานครับ คลิปนี้ถ่ายมาหลายวันแล้วครับ เป็นอาทิตย์ โอเคครับผม